เงินทำให้เราเสียเพื่อน ร้องห่มร้องไห้ฟูมฟาย เย็บผ้าถุงค่ะเพื่อนๆ ผ้าถุงลายไทย <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญออกไปข้างนอกมาเมื่อกี้ค่ะ คือได้เย็บผ้า เห็นช่องหนึ่งเขาเย็บผ้าตลอดเลยแม่เพ็ญชอบเย็บผ้ามากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเคยเรียนเย็บผ้ามา อยากจะเป็นช่างทำผมกับช่างเย็บผ้า แม่เพ็ญก็เรียนมาทั้งเย็บผ้าทั้งทำผมเลยค่ะ เป็นช่วงชีวิตที่สู้มากๆ แต่ใจก็ยังรักอยู่ เพียงแต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะได้ทำค่ะ ก็ได้เย็บให้ลูกตอนที่ลูกยังเล็กๆอยู่ค่ะ เป็นชุดหมีชุดอะไรน่ารัก <laughs> นั่นเลยค่ะแม่เพ็ญก็พูดให้ฟังว่าแม่เพ็ญได้เย็บผ้า เห็นเขาเย็บแล้วก็อยากจะเย็บบ้าง ได้เย็บผ้า ได้ทำงานบ้าน แล้วก็ได้ออกไปเดินข้างนอกด้วยค่ะ บรรยากาศดีมากเลย แต่หิมะเยอะมาก ไปลุยหิมะมาค่ะเพื่อนๆ ถนนเดินยากมากเลย แต่แม่เพ็ญไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชม เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าก่อนเดี๋ยวถ่ายนิดถ่ายหน่อย วันนี้ก็เลยขอคุยนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ จะเล่าถึงสถานการณ์ช่วงหนึ่ง ช่วงที่แม่เพ็ญออกมาอยู่คนเดียวใหม่ๆนะคะ เคยเน้นเหมือนกันตอนไลฟ์สด แต่อันนี้แม่เพ็ญจะมาขอเน้นแล้วก็ขอย้ำเป็นคลิปเฉพาะช่วงหนึ่งของชีวิตแม่เพ็ญค่ะ ช่วงที่ลำบากตรากตรำ <laughs> แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ก็ต้องผ่านค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นข้อทดสอบ เป็นการเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราผ่านมาเราคิดย้อนหลัง แล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณมากๆที่เราได้เรียนรู้กับทุกสถานการณ์ที่เคยเกิดขึ้นกับเราค่ะแม่เพ็ญจะเล่าถึงเรื่องเงินเงินทองทองกับเพื่อนๆค่ะ พอแม่เพ็ญพูดแค่นี้ ทุกคนเข้าใจเลยค่ะ เงินกับเพื่อนนี่มันไม่ค่อยจะเข้ากัน <laughs> คือตอนนั้นแม่เพ็ญย้ายออกมาจากอดีตสามี เดือนแรกๆนะคะเพื่อนๆแม่เพ็ญไม่มีที่อยู่แม่เพ็ญก็แจ้งเอาไว้หมดเลย แจ้งสถานที่ฉุกเฉิน เผื่อไม่มีที่อยู่ก็จะได้ไปอยู่ที่ฉุกเฉิน เกิดอะไรขึ้นที่ฉุกเฉินเขาจะช่วยได้ เพราะว่าเราแจ้งเอาไว้แล้ว เป็นที่ฉุกเฉินช่วยสตรีที่นี่ค่ะ แต่คนที่เข้าไปอยู่จริงๆแล้ว ความจริงเขาบอกว่ามันไม่ฟรี จ่ายวันละ 30 โครน ความจริงเขาบอกว่าฟรี แต่ก็ให้จ่ายนิดหน่อยค่ะ 30 โครน แต่พูดถึงนั่นนะมันผ่านมา 10 กว่าปีแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ทุกวันนี้แม่เพ็ญไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่แล้ว คือเป็นการช่วยค่าน้ำค่าไฟเล็กๆน้อยๆ เป็นบ้านฉุกเฉิน แล้วเขามีห้องส่วนตัวให้ ไม่มีข้าวของที่จะเอาไปด้วยนะคะเพื่อนๆ มีห้องมีที่นอน แล้วก็มีเสื้อผ้าของเราเองทุกสิ่งทุกอย่าง ข้างนอกห้องรับแขกห้องครัวห้องอะไรเป็นส่วนรวมหมดเลย <laughs> แม่เพ็ญได้ไปแจ้งเอาไว้ แล้วก็ได้ติดต่อกับทนายความ เพราะว่าแม่เพ็ญน่ะไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ก็เลยคิดว่าแจ้งทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้เพื่อจะให้เข้าระบบ เพื่อเขาจะมีทางออก เพราะคิดว่าทนายความรู้เรื่องกว้างๆค่ะ แต่ความจริงเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องกว้างอะไรอย่างที่แม่เพ็ญคิด เขาก็รู้เรื่องเฉพาะในหน้าที่ที่เขาทำงานเป็นหน้าๆไปค่ะ ทนายความก็มีหน้าที่ของทนายความ แต่แม่เพ็ญเนี่ยจะต้องติดต่อหลายๆที่ค่ะ ติดต่อสถานที่ฉุกเฉิน ทนายความ แล้วก็โซเชียล โซเชียลนี่หมายถึงว่าช่วยเรื่องการเป็นอยู่ที่อยู่อาศัยการเงิน หรือว่าพูดง่ายๆทางการที่เขาช่วยเหลือ ทางนี้เขาจะเรียกว่านาฟนะคะเพื่อนๆ แม่เพ็ญก็ติดต่อไว้หมดเลย เพราะว่าอย่างน้อยเขาก็ได้รู้เรื่องของเรา เขาจะได้ช่วยเราได้ ทีนี้แม่เพ็ญออกมาทั้งๆที่ไม่มีงาน ไม่มีเงินติดกระเป๋าค่ะเพื่อนๆ ที่จำได้ก็มีเงินสดนิดหน่อย แล้วก็ในธนาคารนิดหน่อยค่ะ ที่เหลือจาก <laughs> ที่ใช้ส่วนรวมกับอดีตสามีนะคะ ที่เล่าให้ฟังตอนนั้นที่แม่เพ็ญยึดใบธนาคารของตัวเองเอาไว้ไม่ให้เขาเข้าได้ แม่เพ็ญก็ยังมีเหลือ ที่จะเอาออกมาใช้เป็นส่วนตัวตอนนั้น แต่ก็ไม่มาก ก่อนที่จะออกมานั้นก็หาที่อยู่ แล้วก็ปรึกษาทนายความ แล้วก็ติดต่อนั่นนี่หลายๆอย่างอะค่ะ พอเสร็จแล้วก็ได้ที่อยู่ในเมือง กว่าจะหาที่อยู่ได้ก็นั่งทั้งวันทั้งคืนนั่งหา เพราะว่ามันฉุกเฉินอยากจะออกไปเร็วๆค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญก็ติดต่อหลายๆที่ได้ที่หนึ่งแพงมากค่ะเพื่อนๆ แต่แม่เพ็ญจะสู้จะหาเพิ่มเติม เพราะว่าช่วงนั้นแม่เพ็ญไปช่วยเขาทำผม แล้วก็งานตัวเองนิดๆหน่อยๆค่ะ คือ ตอนนั้นก็เริ่มทำเล็บบ้าง แล้วก็ไปช่วยเขาที่อื่นนะคะเพื่อนๆก็เป็นเงินพิเศษ ก็กะว่าจะอาศัยตรงนั้นมาเพิ่มเติมเพื่อที่จะจ่ายค่าเช่า ทีนี้มันก็ไม่พอที่จะจ่าย เพราะว่ามันน้อย เพราะว่านั่งรถไฟไปแล้วก็นั่งรถเมล์อีกต่อหนึ่งค่ารถไปกลับกินหมดค่ะเพื่อนๆ แต่อาศัยว่าเราฝึกหาประสบการณ์ให้ตัวเองเพื่อที่จะเอาไปสมัครงานนะคะเพื่อนๆ เจ้าของร้านเขาก็ใจดีเป็นคนไทยตอนนั้น <laughs> เขาใจดีมากๆ เขาก็สงสารแม่เพ็ญอยู่เห็นดันด้น <laughs> เขาก็ช่วยบอกว่าไม่ต้องมาให้หรอกเพราะว่าทางนาฟก็ให้เงินเดือนอยู่ แต่เขาก็ให้ค่ะเขาให้ทิป <laughs> แล้วแม่เพ็ญจะเข้าเนื้อเรื่องตอนนั้นนะคะ ตอนที่ออกมาแล้วแล้วได้ที่พักในเมืองแม่เพ็ญจะเล่าช่วงเดียวช่วงเงินเงินทองทอง คือแม่เพ็ญมีเพื่อนคนไทยที่รู้จักกันนะคะ เป็นเพื่อนสนิทกัน ทีนี้แม่เพ็ญก็รู้จักเพื่อนของเขาอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วเพื่อนของเขาคนนั้นก็มาเป็นเพื่อนแม่เพ็ญค่ะ แต่เขาก็ยังเป็นเพื่อนของเพื่อนแม่เพ็ญอยู่ แต่รู้สึกว่าตอนนั้นช่วงนั้นเขาจะขาดการติดต่อกับเพื่อนของเขาแล้วค่ะ ทีนี้เขามาติดต่อกับแม่เพ็ญแล้วก็มาค้างกับแม่เพ็ญบ่อยๆค่ะ มาค้างคืน เพราะว่าตอนนั้นเขาไม่ได้ทำงานทุกวัน แต่ว่าเขาทำงานเหมาเขาเหมาเสร็จแล้วก็หมดงานนั้นไปแล้วก็มีเวลาให้ตัวเอง แล้วเงินเขาก็ดีอยู่ค่ะเพื่อนๆเขาอยู่ดีกินดีมากแม่เพ็ญเคยไปที่พักเขา ที่พักเขาใหญ่มากค่ะ เขามีลูกคนหนึ่งลูกเขาไปอยู่ที่อื่น แต่เขามาอยู่กับแม่เป็นบางครั้งบางคราว เป็นอพาร์ตเมนต์ชั้นหนึ่ง เตียงยังกับคุณหญิงคุณนายเลยค่ะ เตียงนอนเขาใหญ่สูงสวย คือทำยังกับบ้านคุณหญิงคุณนาย แล้วข้าวของมีแต่ราคาดีๆ รองเท้าก็มีแต่ยี่ห้อแพงๆที่สวยกระเป๋าก็มีแต่แบรนด์เนมค่ะเพื่อนๆ เสื้อผ้าก็มีแต่ดีๆ ทุกสิ่งทุกอย่าง แบรนด์เนม ราคาสูงๆเขาเป็นคนที่หัวสูงมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ของเขาก็ราคาสูงค่ะ เพราะว่าเป็นอพาร์ตเมนต์ใหญ่ โล่งแล้วก็สวยมากค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญก็คิดว่าเขามีตังค่ะ เพราะว่าการคุยของเขาเรื่องเงินเรื่องทองเขาบอกว่าจิ๊บจ้อยมาก คือเขาบอกว่าหาได้ง่าย เขาบอกว่า เขามีที่ไปเอาเงินเขาว่าอย่างนั้น แล้วก็เขารู้จักคนที่ตำบลใกล้ๆนี้แหละค่ะเพื่อนๆตำบลติดกัน เขาบอกว่าเขาไปเอาเงินที่นั่นถ้าหากขาดเหลืออะไรก็ไปเอาที่นั่นได้ เขาพูดง่ายแล้วก็พูดจริงจังน่าเชื่อถือ เขาเป็นคนที่ฉลาดมากเลยค่ะเพื่อนๆไม่เป็น ไม่เก่ง ไม่เป็นเจอคนฉลาด ก็เลยคิดว่าเขาคงจะมี อะไรที่แนะนำเราได้หากติดขัดอะไรได้ iPad ของอดีตสามีนะคะ ความจริงนั้น iPad ของแม่เพน แต่ทีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นชื่อของอดีตสามีค่ะ อย่างที่แม่เพนเคยเล่ามาในไลฟ์สดค่ะ คือ โทรศัพท์ของแม่เพนก็จริง เบอร์ของแม่เพนก็จริง ตัวเองใช้เป็นส่วนตัว แต่หากใครโทรมาเพื่อนฝูงโทรมาแล้วชื่อของอดีตสามีจะเด่นเข้ามาว่าเป็นโทรศัพท์ของเขา แล้วเพื่อนๆของแม่เพนนี้ก็จะไม่กล้าคุย คือเพื่อนเขาพูดอย่างนั้น เราว่าเราโทรถูกแล้วนะ แต่ทำไมชื่อแฟนเธอขึ้นมา อันนี้แม่เพนไม่รู้นะคะ เพื่อนบอกค่ะ ว่าชื่อแฟนขึ้นแม่เพนก็ใช้โทรศัพท์โดยที่ไม่รู้ iPad เป็นชื่อของอดีตสามีค่ะแม่เพนถาม ว่าทำไมของที่ฉันใช้แม้กระทั่งมือถือ แม้กระทั่ง iPad แม้กระทั่งนั่นนี่ที่เป็นส่วนตัวของฉันที่ฉันใช้ทำไมเป็นชื่อของเธอ ฉันไม่รู้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นชื่อของเธอ แล้วเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันลงชื่อไปเพราะว่าฉันมี control เขาว่าอย่างนั้นนะคะ เขาต้องการ control เรื่องบิลเรื่องอะไร แล้วอีกอย่างหนึ่ง เวลาแม่เพนใช้โทรศัพท์โทรไปถึงใครหาใครเบอร์ไหนเขาจะตามถูกค่ะเพื่อนๆเขาติดตามได้ ถ้าเป็นเบอร์ของแม่เพนแล้วเขาจะเข้ามาดูไม่ได้ ทีนี้เป็นชื่อของเขาอะไรก็ของเขาหมดเลยเขา control ได้ทุกอย่างเขาเข้าออกได้เขาเช็คด้วยค่ะ ว่าแม่เพนอะโทรไปตรงนั้น โทรไปตรงนี้ โทรไปตรงนี้ โทรไปตรงนั้น อันนี้เอ่ยถึงเฉยๆค่ะเพื่อนๆแม่เพนไม่ได้มาพูดถึงเรื่องนี้ แต่หมายถึง iPad ที่แม่เพนเอามาด้วยนั้น คือเพื่อนคนนี้ เขาสามารถหักโค้ดหักเอานั้นออก คือลบอันนั้นออก ข้อมูลเก่าๆอะค่ะ เพื่อที่จะมาเป็นของแม่เพนได้ เขาทำได้เขาเป็นคนที่เก่งมากแม่เพนดีใจมาก จากนั้นแม่เพนก็มีข้อมูลของตัวเอง โดยที่เขาไม่ติดตาม ตอนนั้นออกมาแล้ว แต่เขายังติดตามแม่เพนได้แม่เพนไม่รู้เรื่องค่ะเพื่อนๆ <laughs> แม่เพนเปลี่ยนไม่เป็น ก็ได้เพื่อนคนนี้แหละค่ะ คนที่แม่เพนไว้ใจนี่แหละ เพื่อนของเพื่อนมาเป็นเพื่อนสนิทของแม่เพน ก็ติดต่อกันสนิทกันค่ะ เขามานอนค้าง มาอยู่ด้วยเกือบทุก weekend เลยค่ะเพื่อนๆแรกๆนะแม่เพนก็ไปบ้านเขาแล้วก็ไปเที่ยวเขาก็พาเที่ยว เพราะว่าเขาอยู่ใกล้เมืองค่ะ ทีนี้เราคุยกันเราสนิทกันเขาฉลาดและช่วยเหลือเราได้ แต่ที่ไหนได้คนฉลาดกว่าเรานี่ เราเน่ะเป็นเหยื่อเขาค่ะเพื่อนๆ คือตายใจเขาไอเรามันบริสุทธิ์เกินไปเขาเรียกว่าโง่บริสุทธิ์ <laughs> ตอนนั้นไม่เป็นพูดภาษานอร์เวย์เก่ง เพราะว่าไม่ค่อยพูดภาษาไทย แต่ทุกวันนี้พูดภาษาไทยมากกว่าภาษานอร์เวย์ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่า แม่เพนอะทำไมไม่รู้เทคนิค ในการทำเทคนิคเทคโนโลยีในโทรศัพท์เลย แม่เพนไม่ได้เรียนมาแล้วค่ะเพื่อนๆ เขาบอกว่าดูการพูดของเธอภาษานอร์เวย์อะพูดนอร์เวย์เก่ง ดูฉลาด <laughs> ตอนนี้ติดติดขัดขัดค่ะ ไม่ค่อยได้พูดภาษาไทยก็ติด ภาษานอร์เวย์ก็ติด เพราะว่าถ้าใช้สองภาษาชนกันพร้อมกันไม่เป็นไม่ค่อยจะไว <laughs> พูดกลับไปกลับมา รู้ตัวอยู่ค่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็สนิทกันมาก แม่เพนได้จ่ายค่าเช่าไปเดือนแรกที่แม่เพนย้ายเข้ามาอยู่ ได้จ่ายไปแล้ว แล้วเดือนที่สองแม่เพนก็เตรียมมาไว้แล้วแม่เพนจะเป็นคนเตรียมล่วงหน้า ถ้าบ้านเช่านี้จะไม่ให้ติดค่าเช่าเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าสมมติว่าเดือนนี้จ่ายไปแล้ว และเดือนหน้าก็จะพร้อมและจะย้ายเข้ามา เป็นกองค่าเช่า พอค่าเช่าเดือนนี้จ่ายไปแล้วแม่เพนก็จะจัดเข้ามาเอาไว้เป็นค่าเช่า คือจะไม่ให้เลทเลย แล้วเดือนที่สองนั้นแม่เพนเลทค่ะเพื่อนๆ เดือนแรกจ่ายไปแล้ว กว่าจะได้ที่อยู่นี้ทนายความต้องเข้ามาพูดให้แม่เพนนะคะ เพราะว่าแม่เพนน่ะไม่มีเงินเดือน ไม่มีงาน ตอนนั้นแม่เพนใช้ทนายความฟรีค่ะ เพราะว่าแม่เพนเป็นคนที่ตกงานไม่มีงาน ก็เลยได้ทนายความฟรี แล้วทนายความมาเคลียร์กับเจ้าของห้องแม่เพนถึงได้ห้องนี้กว่าจะได้แม่เพนก็มาทำเสียในเดือนที่สองที่มาทำเสียนั้นก็เพราะเพื่อนค่ะเพื่อนๆเพื่อนแม่เพนเองนี่แหละ เขาบอกว่าร้อนเรื่องเงิน เพราะว่าเขาจะจ่ายวันสองวันนี้แม่เพนบอกว่าแม่เพนไม่มีเงินแล้วนะเขาบอกว่า แม่เพนจะขอบอกก่อนที่เขายืมนั้นเขาเห็นเงินในธนาคารของแม่เพนค่ะหมื่นกว่าโครนหมื่นกว่าโครนนั้นเพราะว่าค่าเช่าที่แม่เพนเก็บเอาไว้ ค่าเช่ามัน10,000ดีนะเขาไม่โอนให้ตัวเอง <laughs> ไม่งั้นแม่เพนก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน ที่เขายืมนั้นเพราะว่าเขาเข้าไปในธนาคารของแม่เพนเพราะว่าแม่เพนนี่ให้ iPad ให้ Info อะไรของเขาหมดเลย เพื่อเขาจะได้แก้ เพื่อที่จะได้เปลี่ยนโค้ดจากโค้ดเก่าเป็นโค้ดใหม่ ให้เป็นเบอร์ของแม่เพนให้เป็น iPad ของแม่เพนให้เป็นโทรศัพท์ของแม่เพนเป็นส่วนตัวนะคะเพื่อนๆแม่เพนเลยให้เขาหมดเลย ให้โค้ดให้อะไรเขาหมดเลยเขาเข้าออกได้ เขาบอกว่ามันไม่อันตรายหรอก ถึงฉันรู้ ฉันก็ทำอะไรไม่ได้หรอกเขาว่าอย่างนั้น เพราะว่าเธอน่ะ จะต้องมีโค้ดส่วนตัวเล็กๆ ฉันน่ะไม่มีอันนั้นเขาว่าอย่างนั้น <laughs> ถ้าฉันจะเข้าไปในธนาคารของเธอ ฉันก็ต้องมีเขาเรียกว่า brikke เล็กๆนะคะ ต้องอาศัยนั้นด้วย แต่ทุกวันนี้ไม่ต้องนะคะเพื่อนๆใช้โทรศัพท์ได้ แต่ต้องเป็นโทรศัพท์ของแม่เพนค่ะ มีมือถือแม่เพนอยู่ในมือเขาเขาก็ทำได้ค่ะเพื่อนๆเพราะว่าความลับมันไม่มีแม่เพนให้เขาไปหมดเลย นั่นแหละค่ะ เขาเข้าไปในธนาคารของแม่เพนเขาถึงรู้ว่าแม่เพนเนี่ยมีเงินอยู่ในธนาคารหมื่นกว่า เขาถึงได้ขอยืมค่ะแม่เพนบอกว่าไม่มี เพราะว่าเงินหมื่นกว่านั้นจะจ่ายค่าเช่า เดือนที่จะถึงนี้อีกไม่กี่วัน แล้วเขาบอกว่าโอ้ยอีกตั้ง8 หรือ 9 วันเขาบอกว่าถึงวันนั้นเขาก็หาเงินมาให้ได้ แต่ฉันจะจ่ายภายใน2 วันนี้เขาว่าอย่างนั้นนะคะ ตอนนี้มันฉุกเฉินนะเขาว่าอย่างนั้นแม่เพนก็พูดค่ะว่า แล้วมันจะได้จริงหรือเปล่าจะเอาเงินมาจากไหน แค่8-9 วันเถอะนะเขาว่าอย่างนั้นเขารู้ว่าจะไปเอาที่ไหน แต่ตอนนี้มันไม่พอดีเขาติดต่อไปแล้วเขาว่าตอนนี้มันฉุกเฉินมากแม่เพนก็ลังเลใจมากๆเขาก็พูดง่ายมากเลยค่ะ ไม่ต้องลังเลใจเชื่อเถอะ บอกเงินแค่นี้ไม่โกงหรอกเขาว่าอย่างนั้น เงินแค่หมื่นเดียว มันไม่ใช่หมื่นเดียวนะคะเพื่อนๆมันหมื่นกว่าเขายืมไม่เป็นไปหมื่นกว่า เกลี้ยงธนาคารเลยค่ะ มีแค่หมื่นกว่าก็ยืมไปหมดเลย แล้วแม่เพนบอกว่าจะเอาจ่ายค่าห้อง แล้วก็เหลือนิดหน่อยก็จะเอาไว้ใช้จ่ายเป็นส่วนตัว เพราะว่าต้องมีบิลมีโทรศัพท์ มีอยู่มีกิน มีค่ารถค่าปลาอาหารจะต้องอยู่ค่าไฟค่าอะไรหลายหลายอย่างแม่เพนร้องไห้ ขอเงินคืนเพื่อที่จะจ่ายหนสุดท้ายแม่เพนต้องวิ่งหาเงิน เพื่อที่จะมาจ่ายค่าเช่าของตัวเอง เงินตัวเองมีแต่ไม่ได้ใช้ ให้คนอื่นยืมไป แล้วตัวเองเดือดร้อน เข้าสุภาษิตที่ว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด ตัวเองเอาตัวเองไม่รอด ก็เพราะช่วยเหลือคนอื่น เป็นเพื่อนสนิทกันแล้วอย่ายืมเงินกันเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าแม่เพนไม่เคยยืมเงินใครเลยแม่เพนลำบากมาตั้งแต่เล็ก เวลายืมเงินใครไปนี่บาทสองบาทนี่กลัวแต่จะตาย กลัวจะเป็นหนี้เป็นสินติดตัวไปชาติหน้า กลัวมันจะออกดอกถึงชาติหน้าค่ะเพื่อนๆ ถ้าสมมติว่ายืมไปบาทหนึ่ง จากบาทหนึ่งมันเป็นกี่บาทเลยค่ะเพื่อนๆ ข้ามภพข้ามชาติ ดอกมันจะต้องออกไปเรื่อยๆแม่เพ็ญคิดว่าอย่างนั้น แม่เพ็ญไม่กล้ายืม กลัวตายจากหนี้สินค่ะเพื่อนๆ <laughs> นี่เลยค่ะ แต่เขากล้ามายืมแม่เพ็ญอย่างมั่นใจเลย เป็นเพื่อนกันถ้าไม่ช่วยกัน แล้วใครจะไปช่วย เขาว่าด้วยนะคะเพื่อนๆ <laughs> แม่เพ็ญก็เขาก็ช่วยเรามาตั้งเยอะ เราก็ช่วยเขาหน่อย ไม่กี่วันก็จะได้เงินกลับมาแล้ว ทีนี้มันไม่ได้สิคะเพื่อนๆ ทุกวันนี้ก็ได้ไม่ครบ นี่ก็หลายปีแล้ว เกือบ10 ปีแล้วค่ะ ยังไม่ครบเลย แล้วก็หายต่อมไป ทางโทรศัพท์ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนที่อยู่อะไร ย้ายหนีหมดเลยค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างโละ <laughs> โละและตามไม่ได้ นอกจากเขาจะติดต่อมา เขาติดต่อไม่เป็นได้ แต่ไม่เป็นติดต่อเขาไม่ได้ <laughs> นี่แหละค่ะเพื่อนๆ เขาบอกว่า2 วันจะต้องจ่ายค่าเช่า ส่วนแม่เพ็ญเหลือ9 วันจะต้องจ่ายค่าเช่า เขาบอกว่าแม่เพ็ญมีเวลาเยอะ มันฟังดูง่ายจัง เขาจะไปเอาเงิน เขามีที่ไปเอา ตกลงเสียเพื่อนค่ะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะแม่เพ็ญก็มาเล่าให้ฟัง แล้วแม่เพ็ญก็ยังไม่ได้เล่าเลยว่าได้เงินค่าเช่ามายังไงในเดือนนั้น ในเดือนที่2นั้นแม่เพ็ญร้องไห้ แล้วก็ส่งข้อความไปบอกเจ้าของห้องว่าขอเลทนิดนึงนะ2 วัน 3 วัน ส่งข้อความส่งแล้วส่งอีกครับเพื่อนๆ มันไม่ได้สักที ตกลงไม่ได้แม่เพ็ญก็ต้องไปยืมคนอื่น และแม่เพ็ญจะเล่าให้ฟังอีกค่ะ ถ้าเกิดว่าแม่เพ็ญเล่าตอนนี้มันยาวมาก ทีนี้ก็ดราม่าในการไปยืมคนอื่นอีกค่ะเพื่อนๆ กว่าจะได้ แล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่แม่เพ็ญยืมเงินค่ะ และเดี๋ยวแม่เพ็ญจะบอกค่ะ ในคลิปหน้า แม่เพ็ญจะขอพักเอาไว้แค่นี้ก่อน ทุกวันนี้แม่เพ็ญก็ใจอ่อนอยู่ค่ะ ไม่กล้าเตือนใคร แต่ยกตัวอย่างของตัวเองขึ้นมาพูดให้เป็นอุทาหรณ์ แล้วให้เอานำไปคิดเป็นการบ้านค่ะเพื่อนๆคือเงินทำลายเพื่อน แล้วก็เพื่อนทำลายเงิน เงินทำให้เราเสียเพื่อน ส่วนมากที่ยืมเงินมักจะได้เงินไปแล้ว แล้วก็ไม่จ่าย แม่เพ็ญเสียใจมากตอนนั้น ร้องห่มร้องไห้ฟูมฟาย คือขายหน้าขายตาไม่เคยเบี้ยวค่าเช่า พอย้ายเข้ามาแล้วมาเบี้ยวค่าเช่าเดือนที่สอง มันเหมือนกับว่าแม่เพ็ญไม่ได้สร้างความมั่นใจให้เจ้าของห้องเลย แต่ก็เป็นบทเรียนค่ะเพื่อนๆ ช่วงนั้นแม่เพ็ญเจ็บมาก ลง Facebook เลยค่ะ แต่ได้ลบไปแล้ว <laughs> ในลบนานแล้วค่ะ เขียนไปช่วงนั้น ทีนี้ เพื่อนๆใน Facebook อ่ะเขารู้ผู้หญิงคนนี้ดี แล้วเขาก็เลยเม้นมา เขาบอกเขาเจอมาแล้ว คนนี้แหละคนนั้นก็เม้นมา เออ คนนั้นก็เม้นมา คนนี้แหละเขาเจอมาแล้ว เขาว่าอย่างนั้น เขาก็เล่าให้ฟัง เขาก็พูดในทำนองเดียวกันกับมาพูดกับแม่เพ็ญเนี่ยค่ะ ยืมเงินแล้วเงินอ่ะ มันหาง่าย แต่ทำไมเขายืมไปแล้วไม่คืน มันหาง่ายเพราะว่ายืมง่ายมั้งเจอแต่เพื่อนที่ใจดี <laughs> แม่เพ็ญก็มาแบ่งปันสถานการณ์แค่นี้ก่อน เดี๋ยวคุยกันเจอกันโอกาสหน้า เดี๋ยวแม่เพ็ญจะมาต่อว่ามันดราม่ายังไงในการยืมเงินคนอื่นมาจ่ายค่าห้อง โอ้เสียกำลังใจมาก เสียความรู้สึกมากเลยค่ะเพื่อนๆโอเคค่ะเพื่อนๆขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครอง โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ